ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khun kanya ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงต้นเบอร์มาร์กด่างค่ะเพื่อนๆทุกคน เบอร์มาร์กด่างเป็นต้นไม้ที่โตไวค่ะเพื่อนๆเลี้ยงในน้ำก็ได้เลี้ยงในดินก็ได้ค่ะเพื่อนๆทุกคน เจริญเติบโตได้ดี อันนี้สำหรับมือใหม่แล้วก็มาคุยเรื่องให้เพื่อนๆฟังเรื่องกระถางค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านใดที่เพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงต้นไม้ในบ้านนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาในการรดน้ำและเลอะเทอะบ้านก็ใช้กระถางสวมลงไปอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องปลูกลงไปนะคะ เอาไว้ในกระถางพลาสติกเราธรรมดาเนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอาไปสวมแล้วได้รดน้ำสะดวก อันนี้ต้นนี้เลี้ยงในบ้านได้ค่ะเพื่อนๆทุกคน แล้วก็อันนี้มอนเตล่าไทคอนต้นเดิมค่ะ พอดีเขาออกใบใหม่มาอีกใบค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้วใบเก่าเล็กๆเขาก็เหลืองเราก็ทำการตัดทิ้งเรียบร้อย อันนี้กระถางซื้อมาจากอีเกียค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็คือภูราชินีหินอ่อนค่ะ ภูราชินีหินอ่อนก็ปลูกในบ้านได้นะคะเพื่อนๆปลูกได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในกากมะพร้าวสับค่ะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็ใส่กระถางเซรามิกสวมเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเงินไหลมาด่างขาวต้นที่เคยลงไปก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนนี้เขาออกใบมาแล้วค่ะ และต้นตั้งแม่ของเขาก็ออกยอดมาอีกสองสามยอดแล้วนะคะเพื่อนๆไว้วันไหนเขา โตเต็มที่แล้วจะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อันนี้ Black Beauty ต้นเดิมค่ะเพื่อนๆทุกคน Black Beauty นี่น่าจะชอบแดดค่ะ พวกนี้ปลูกในดินค่ะ พวกอะโลคาเซียปลูกในดินแล้วก็ ปลูกในดินได้แล้วก็ปลูกมีหล่อน้ำไว้ได้ด้วยค่ะเพื่อนๆทุกคน แต่ถ้าเกิดต้องมีแดดมีแสงเยอะค่ะ เขาถึงจะใบสวย อันนี้ Black Beauty ค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกเงินไหลมาอย่างเงี้ยค่ะ เงินไหลมาเลี้ยงในบ้านได้ ภูราชินีหินอ่อนเลี้ยงในบ้านได้ค่ะ ไทคอนก็เลี้ยงในบ้านได้ค่ะเพื่อนๆทุกคน เพียงแต่เลี้ยงในบ้านเขาจะไม่ค่อยโตค่ะเพื่อนๆทุกคน แล้วใบเขาอาจจะเล็กลงและสีอาจจะไม่สวยนะคะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ที่ภูมิใจนำเสนอที่สุดก็คือเบอร์มาร์กด่างค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะใช้กระถางเป็นเคสสวมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ Have a nice day ค่ะ